อ่ะวันนี้มาเจอลูกหมีอีกแล้วคันถัดไปนะ
สวัสดีค่ะ
อีกทีนะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
อย่าเพิ่งซื้อ Heritage ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้
<laughs> ทำไมอีกแล้วถามเหมือนเดิมเลย
เพราะว่าวันนี้หนูมีรถ demo Heritage Classic ปี สองพันยี่สิบสี่ มานำเสนอค่ะ
โอ้
ก็คันนี้วิ่งไปนี่มาดูเลย ดูของจริงเลย
เพิ่งเปิดเลยนะ
วิ่งไปทั้งหมด นี่ดูซิน้ำมันเต็มถังวิ่งได้ตั้งสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลแน่ วิ่งไปหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยสิบห้ากิโลค่ะ
อืม
คันนี้ที่เห็นน่ะเราจะลด ลดราคาพิเศษไปเลยนะ สิบสองห้าหกสิบ
ว่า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 ยังไง
ไม่อยากพูดเลย
อ่ากดเครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม
อ่ะ
อ่ะกดเครื่องคิดเลขราคาเท่าไหร่
ราคาหนึ่งสองหกห้า
หนึ่งสองหกห้า
ลบ
หนึ่งสองหนึ่งแสนหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน ลบ ลบแสนห้าเลยเหรอ
Demo ไง
อ๋อ demo
มันวิ่งไปแล้วหมื่นหนึ่ง
โอ้
ต้องบอกว่าอันนี้ให้เพราะว่ารถมันถูกใช้งานไปแล้วหมื่นหนึ่ง
อ๋อแต่ก็สภาพมันปิ๊กอยู่เลยนะ
อ่ะ ได้ราคานี้เท่ากับมันเป็นรถมือหนึ่งนะคะ แต่แค่แบบลูกค้า test ไปแล้วได้ออกทริปไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ warranty สองปีนับตั้งแต่วันที่ลูกค้าซื้อรถ ไม่ต้องห่วงเลย
อืม ไม่ต้องห่วงเลยนะ
ใช่
สภาพยังกิ๊บกิ๊บอยู่
กริป ของแถมก็แถมกันล้มไปเลยค่ะ
แต่กันล้มเลย
แถมกันล้มเลย
สตาร์ทเครื่องสักหน่อยดิ อ่าเครื่องยังแน่นอยู่นะ อ่ะถอยเก็บเลย
ผู้หญิงขี่ง่าย ผู้ชายขี่สบาย ผู้ชายตัวเล็กขี่ได้
สบายสบายคันนี้
ใช่